เฮ้ยเฮ้ยสุดจะไหนพี่น้องคะมาด้วยมาด้วย ได้ก็ค่ะได้ก็ฮักค่ะนั่นน่ะเนาะเอออันค่ะเฮามือเฮ็ดหมอสอนนั่นเลยเลยคมจุกคมสุกกันนี่อันนี่แหละเฮ็ดก่อกันมาต่อถือยามาเหลียวไหนๆมันก็อ่ำตั้นลงต้องลืมค่ะไหนเนาะเออป้อมเพราะว่ามันเฮ็ดตั้งกินอันวันวันนั้นคุณจะได้ค่าเสียๆในค่ะเนี่ยเออย่าไหนมันเอาส่ง ผัก อย่างเอฟกล่อมหัวเข้ามาด้วยจบกันนะ อย่างเอฟกล่อมหัวมันปั่นปั่นมาจำไปก่อค่ะเนาะเออ โอ้ย โอ้ my god พระเป็นเจ้าโอ้ใจใจพระเป็นเจ้าแบบใจเนาะเป็นบอกวันแอปค่ะไอ้ค่ะเนาะแต่รู้อาบานา เฮ้ย อาเลยตั้งกินอะไรเกี่ยวเลยสิเป็นในเมืองคงกลางเลยค่ะไหนอันเนาะ อ่ะหมอค่ะหมอกินก็หมอเฮ็ดข้างไหนไหน โอ้ เรียบวันเวไซ ป้ามีหนอนนะปะใช่เนื้อนั่นแหละมีดีวันไหนเอาป้าว่าต่อ หมอเด้อได้ก็ค่ะนั่นแหละหมอเฮ็ดใส่ในเขาเนี่ยอ๋อเนี่ยนะอารมณ์ไก่เตียวไก่ที่ไก่ว่าไหนเนาะด้วยใจใส่ใจใส่คอยเฮ็ดเตเฮ็ดว่าเขาเนี่ย อ่า บอกวันเอฟ ค่ะได้ค่ะหมอเฮ็ดเนาะเมื่อใครอยู่ที่เฮ็ดได้ก็อาอาเฮาอามาเท่าเฮ็ดเล่งเนาะเออมาตั้งในซ้ำได้ก็ค่ะ มาปั่นข้าวสองปอเนาะ ปอกำคือตั้งข้าวเหนียวหรือหรือไม่ไม่แล้วก็ อุ้ยกินอุ้ยกินได้แบบอีดีบ้านเนี่ยค่ะได้ก็สั่งข้าวเหนียวมากินให้สูด้วยเนี่ยค่ะเนาะ ไปเอาค่ะข้าวเหนียวไรว่าสอห่อเนี่ยค่ะเนาะเดี๋ยวเชนกาคือในถึงไปว่ากันนะ ป้อลึกมากเนี่ยก็กินไรแทงอยู่ในนั้นน่ะเนาะเออข้าวเหนียวได้ได้จานใส่ข้าวสอดตกก็วันเนี่ยเออนั่นข้าวเหนียวได้ซ้ำ ข้าวเหนียวเลือๆตอนนี้ข้าล่างเมื่อนะข้าล่างเมื่อให้ได้หวาน เฮ็ดไหน เก่งค่ะเอาฟันด้วยค่ะ อืม หวานกับหวานบะ ใจว่าหวานหวานเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาลน้ำอ้อยน้ำตาลแต่มันใจ อร่อยชุดต้วนนะค่ะอ๋อน้ำคำยิง ก็เลยกินอร่อยชุดต้วนนะเด้ง พี่น้องไผ่โพพี่โลไผ่เมมากกว่าโจมากก็เหมือนอะไรเด้อ อืม โอ้ย มันใหม่ อืม อะไรไปใจเถอะ นี่จำได้นะก็ต่อ อืม ฮัลโหลชุดต้วนด้วยค่ะ ความใจของมีของหวานจังไหนได้ได้ของแล้วจังไหนมันก่อนย้ำเสียงข้าวยามไม่ได้กะหาปัดเอาไว้ให้เตี้ยๆว่าๆแล้วนั่น เขาถึงคำมือเลยนะอะไรใช่หรอ ปอหมอเฮียคัน อันนี้เด็ดแค่อร่อย เออนี่ ป้าสุคาเลยเซอร์อนยับยับเอ็มอนยับยับจังเลยนะเขาด้วยในคลิปค่ะ อันค่ะ ลูกคลิปไว้น่ะเด็กค่ะได้ปักซาไว้ปันค่ะอ๋อว่าไผ่ค่ะอะไรเนี่ยก็สั่งในซาใดค่ะเนี่ยอันลูกเสื้อผ้าเนี่ยได้ใส่ดีเต้ๆนะอนยับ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 อันนี้ได้นะเนื้ออนนนี่ย่นอันนี้ได้อันแข็งขาขับขีบขีบเลยเส้นหน้าหนังก้าเนี่ย อืมป้าป้าซักก็ได้ซักง่ายอ่ะ มันเป็นตั้งเสือตั้งโกนั่นน่ะเนาะแค่เต้เนี่ยเนาะมีลายมีแซกมีเหมือนจังว่าไส้มันปั่นเลิกไหนคะเนาะชู ปีฐานคือก็ใส่ได้ยอนฐานคือก็ใส่ได้ค่ะเนี่ยค่ะเนาะมีไส้ลายปานเจเซียนปั่นเลิกเต้เต้เออไส้อาซาลูอ่อนเกาขบซี่ปีกับเออนั่นเนี่ยได้ดึงเมียไส้เอ็มไส้เอ็มเนี่ยไส้สีเขาว่าน้ำหนักสี่สิบกิโลขึ้นเนี่ยนะเนาะ เออ ตึกแคมแดงขันคานะคาในสั่งไส้ลูกอ่อนมาในกำเนียวค่ะเนี่ยอ่าตัวค่ะเนี่ย เล็กอ่ะเออปัดไว้ด้านหลังแต่เออประเดี๋ยวว่าเป็นลูกอ่อนอ่ะจีเปิ้ลป้าเพคนหวยเลยก็ยืดคนหวยได้เนาะอืมเขาได้จะเดี๋ยวเขาแค่นี้นั่งเขามีในเด็กดันเพคนด้านผาโชว์ในผาเหี้ยอะไรมันหลาย ป้อไม่นะอารมณ์บ่ดีหรืออะไรอารมณ์ดีป้ออารมณ์ดีไม่ได้มันเกี่ยวเลยเนาะอืมกันนั่นแหละ เจ้าคนหวยเลยป้องเกี่ยวว่าบันเจ้าเตี้ยแก้วอ่ะ อืม ไม่อ่ะ มันเป็นสไตล์ของนะเขายิงนะฮับไรฮับไรฮับไรเยอะแก้วเขา เออพี่ย้อน หน้าผาบอกไม่ก็การในการมาสับเกี่ยวเพมเออทำเกี่ยวเจ้าคนโหเนี่ย ค่ะว่าใคร อารมณ์มันใจเจ้าเก่าอีตอนไหนก็คนหัวหน้าผาไม่กองกลางหนำพูดว่า <laughs> ปิญญาชีนะพูดน่ะเนาะจังคือเนาะ <laughs> ข้าเนี่ยเกี่ยวกันนะอันเกี่ยวตัวเจ้าก่อนน่าจะนาผากลางเนี่ยอืม ค่ะเพื่อนค่ะ ผู้หับเกี่ยวอินมูว่านาผาในกองกลางมากลางเลยแหละ อืม ห หน้าผากลางเนาะแข้งเนาะเล่าเลยว่าอืมใครเฮินหน้าผามี อยู่ก็ตัวในวันไหนอ่านโลกกันกลางว่าลังเกียหน้าผากลาง <laughs> จังหือเนาะ เธอมา ไปกันหน้าผากกลางหรือหันจ้าตอนนี้ก็กันนักโหเพิ่นกันหัวฮ่าฮ่า วันแก่ค่ะ นี่ก็ จะได้ได้ก็ วันเอฟ บ้านนั่นได้หวานได้หวานละ อร่อยชุดจอนค่ะพย้อนกล่อมปันกิน จ้องไม่ก็กินอะไรอ่ะเพราะว่าตั้งกินมันจะเขาพักตั้งกินอันเขากิน กินเขาใหญ่อะไรไปตั้งในหลังหวานตั้งเปิดมาตั้งแทงตั้งหมูข้างเนี่ยป้อมเป็นผักถูกใจเขาได้กินจอมแทง ก็จงค่ะ น้ำพริกเนี่ยนึงแค่น่ะ ก็ป้ากินหวานเนี่ยกินหวานห้าเป็นยินตีเนี่ยเนาะ อันนั้นเจ้านั่น มันล่างเจ้าเนี่ยนะประกับภายในได้เม็ดปีจ้า ก็กะ ตาอันเขากินในวันกันก็มันก็เหม็นขนาดเตะดอกเออแต่ว่าแก้แล้วใครเหม็นไม่เหม็นหรือเหม็นอะไรเนาะเพราะอะไรกินเนี่ยมันถูกชอบถูกปากเขาได้แก้หาเนาะ อร่อย มีปัญหา เพราะกินยาแล้วก็กินเหมือน ล้างน้ำใสล้ำอย่างแบบนี้ในก่อนเนาะในตอนนั้นใช้เขาก็เต็มเป็นฟิต เต็มเป็นก้อนเป็นแกง อืม วันได้วันว่าได้ค่ะ เอออันต้อยนั่นอย่าไปอื่นน้ำลายหรอกนะ ข้ากูมีลูกกลางย่อยก็ขับวิ่งก่อน ต้องใจมากกินควายชูหนังก่อนนะ เข้ามากินเปียในสุกล้วยก่อน อืม บ้องกวางเหมือนได้ละ ซื้อกินได้ลืมเงินอีกได้ค่ะ อันนั้นได้ไปกองข้ามาปั่น อันนะ เดี๋ยวอันนะว่าเออ ป้าป้ามาปั่นคันแต่ละปอก็เออมันสอนเงินสอนต้องใครปอเออมันดีหูไหนโยมาได้กองก็มีเงินเนี่ยก็รอทั้งหูหนังหู มือหลายวันมาเนี่ยก็เอาเม็ดแบบปักมาปั่นขับผม ข้าก็ถามมา